เงินเข้าวันที่ 10 ตุลาคม 2567 นี้สำหรับประชาชน 3 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 เบี้ยผู้สูงอายุ 600 ถึง 1,000 บาท อายุ 60 ถึง 69 ปีได้ 600 บาท อายุ 70 ถึง 79 ปีได้ 700 บาท อายุ 80 ถึง 89 ปีได้ 800 บาท อายุ 90 ปีขึ้นไปได้ 1,000 บาท ยังคงจ่ายให้ในอัตราเดิมตามแบบขั้นบันไดตามเกณฑ์อายุนะครับ ยังไม่มีการปรับขึ้นเป็น 1,000 บาทตามที่มีข่าวลือแต่อย่างใดนะครับ การปรับขึ้นเป็น 1,000 บาทนั้น ผ่านการพิจารณาของคณะอนุกรรมการแล้ว ยังมีอีกหลายขั้นตอนถึงจะมีผลบังคับใช้จริงนะครับ ต้องผ่านคณะกรรมการชุดใหญ่ คณะรัฐมนตรีและการพิจารณาของสภานะครับ ก็ต้องเป็นไปตามความเหมาะสมของงบประมาณ ก็มาลุ้นกันในอนาคตว่าจะได้ปรับเพิ่มเป็น 1,000 บาททั้งหมดหรือไม่เมื่อไหร่นะครับ แต่ณเดือนตุลาคมนี้ยังจ่ายให้ในอัตราเดิม 600 ถึง 1,000 บาท กลุ่มที่ 2 เบี้ยผู้พิการ 800 ถึง 1,000 บาท ผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีได้ 1,000 บาท ผู้พิการที่อายุ 18 ปีขึ้นไปได้ 800 บาท และกลุ่มที่ 3 เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดถึงอายุ 6 ขวบในครอบครัวรายได้น้อย 600 บาทต่อเด็ก 1 คน ก็ได้ไปตั้งแต่เด็กแรกเกิดที่ผ่านเกณฑ์จนถึงเด็กอายุ 6 ขวบเต็มนะครับ บ้านไหนมีลูกหลานได้รับเงินนี้อยู่แล้วก็ได้รับเงินไปต่อเนื่อง บ้านไหนมีลูกหลานอยู่ในครอบครัวรายได้น้อย และยังไม่ได้รับเงินนี้ ถ้าเด็กอายุยังไม่เกิน 6 ขวบยังสามารถไปลงทะเบียนได้ เด็กอาจจะอายุ 6 เดือน 1 ขวบ 2 ขวบ 3 ขวบ 4 ขวบ ถ้ายังไม่ได้รับเงินเด็ก 600 บาท และอยู่ในครอบครัวรายได้น้อย คำว่ารายได้น้อยหมายถึงรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีไม่เกิน 100,000 บาท ก็เด็กอาศัยอยู่จริงกับใคร ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายาย ไปลงทะเบียนในพื้นที่นั้นนะครับ ลงทะเบียนที่เทศบาล อบต.หรือว่าสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในแต่ละจังหวัด หรือติดต่อที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมที่มีอยู่ทั่วประเทศก็ได้ ถ้าอยู่กรุงเทพก็เชิญได้ที่สำนักงานเขตนะครับ เมื่อไปลงทะเบียนแล้วเจ้าหน้าที่อาจจะใช้เวลาในการตรวจสอบ 3-4 เดือน แต่หากผ่านเกณฑ์ก็จะได้รับเงินนับ 1 ตั้งแต่เดือนที่ไปลงทะเบียน อย่างสมมติไปลงทะเบียนในเดือนตุลาคมนี้ อาจจะได้รับการพิจารณาในเดือนมกราคม เมื่อผ่านเกณฑ์แล้วก็จะได้รับเงินเดือนละ 600 บาท ย้อนหลังนับตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้ ได้ทุกเดือนเดือนละ 600 บาทต่อเด็ก 1 คนไปจนถึงเด็กอายุ 6 ขวบ ก็ฝากช่วยกันแจ้งข่าวไว้ในส่วนนี้นะครับ เงินเข้า 3 กลุ่มวันพฤหัสบดีที่ 10 ตุลาคมนี้ เบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการ เงินอุดหนุนเด็กครับ